โอ้โห เก่งแต่รอยิงนะครับทางด้านของรอยคีนสับฮาแลนด์เมื่อคืนนี้ครับเชื่อมเกมแย่เทียบกับลีกทูได้เลยนะครับโอ้โห รอยคีนล่าสุดตำนานกัปตันของแมนยูวิจารณ์การมีส่วนร่วมกับเกมโดยตรงของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับมองภาพรวมเนี่ยอยู่ในขั้นย่ำแย่จนแทบจะเหมือนผู้เล่นระดับลีกทูภายหลังฮาแลนด์ครับไม่สามารถผลิตสกอร์นัดเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ บิ๊กแมตช์เมื่อคืนนี้นะครับฮาแลนด์พลาดโอกาสทองช่วงนาทีที่ แปดสิบสาม ครับยอสโก กวาดิโอโขกเช็ดเตะมุมให้เก็บตกยิงจากไม่ถึงห้าหลาครับแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยสับไกลไม่โดนครับจนลูกล้นออกหลังไปเอง แกรี่เนวิลครับอดีตแบ็คขวาก็วิเคราะห์จังหวะนี้เขาบอกว่าโอ้ฮาแลนด์เหมือนคนไม่เคยเล่นฟุตบอลมาก่อนเลยเกิดอะไรขึ้น และอีกอย่างครับทางด้านของรอยคีนก็เห็นปัญหาอื่นเขาบอกว่าการมีส่วนร่วมกับเกมโดยรวมของฮาแลนด์อยู่ในระดับต่ำมากทั้งจังหวะพักบอลแย่งโมงหรืออะไรก็ตามแต่ นั่นไม่ได้เป็นแค่เฉพาะเกมนี้เมื่ออยู่หน้าปากประตูฮาแลนด์เก่งที่สุดในโลกแต่การเล่นโดยทั่วไปของเขานั้นย่ำแย่มากจนแทบจะดูเหมือนนักเตะระดับลีกทูเลย ฮาแลนด์คือศูนย์หน้าที่ยอดเยี่ยมแต่เขาต้องพัฒนาเรื่องนี้และผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราต้องบอกว่าผลสกอร์ที่เอติฮัดเมื่อคืนนี้ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาสู่จ่าฝูงครับส่วนแมนซิตี้เกาะที่สามห่างสามแต้มและไม่ใช่แค่ฮาแลนด์เท่านั้นครับรอยคีนยังแสดงความผิดหวังให้กับแข้งคนอื่นของแมนซิตี้เหมือนกันรอยคีนก็เสริมต่อบอกว่า แน่นอนว่าวันนี้ผู้ชนะที่แท้จริงคือลิเวอร์พูลและพวกเขาจะต้องดีใจสุดๆเมื่อเห็นตารางคะแนน ต้องให้เครดิตกับอาร์เซนอลเหมือนกันจากเรื่องโครงสร้างแท็กติกขณะเดียวกันผมรู้สึกผิดหวังกับแมนซิตี้เพราะผู้เล่นอย่างเควินเดอบรอยน์และก็ฟิลโฟเดนค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยทำได้มาหลายปี บางทีเราไม่เห็นความสำคัญเมื่อผู้เล่นเหล่านี้โชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและลืมไปเลยว่าพวกเขาก็มีวันที่ไม่เข้าฝักได้เหมือนกันจนสุดท้ายแล้วก็ต้องจำใจรับหนึ่งแต้มซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเพียงพอสำหรับการคว้าแชมป์หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่รอยคีนนะครับได้สับอลิงบล็อกฮาแลนด์บอกว่าเก่งแต่รอยิงไปหน่อยเรื่องภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเทียบกับลีกทูได้เลยสำหรับฟอร์มของฮาแลนด์เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็วิจารณ์คนอื่นด้วยสำหรับทางด้านของรอยคีนแล้วก็แกรี่เนวิลทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับกับฟอร์มของแมนซิตี้เมื่อค่ำคืนนี้ โดนวิจารณ์เอาเรื่องเหมือนกันครับเสมอกับอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ กินกันไม่ลงจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม